ชื่อ อีหลาจากปีก็ลูก
18 ปีนี่ค่ะ
18 ปี นะครับ สีแนะนำนะครับการลองถือว่า อันดับแรกคืออีหลามักอยู่แล้วแม่นบ่การลอง
แม่นค่ะ
มักลองมักล่ำ
แม่นค่ะ
นะครับ บัดนี้ สิ่งที่ดีต่อยอดอนาคตของเฮาได้เลยคือ ความมาตรฐาน
ค่ะ
ความมาตรฐานในการร้องการล่ำลองขึ้นแล้วคนอ่อนซ่อนลองขึ้นแล้วคนว่าดีว่ามวนเลยโดยที่บ่ต้องมีคำติชม อันนี้อีหลาเอาไปปรับปรุงเจ้าของนะลูกเด้อบ่ว่าสิเป็นการออกเสียงจังหวะการออกเสียงนะครับ
ค่ะ
คือ เมื่อบางเทื่อกะดนตรีมันเร็วเข้าใจอยู่นะครับ ว่าบางเทื่ออาจจะหายใจบ่ทัน การร้องเพลงเขาต้องมีการเก็บลมหายใจ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยออกไป ตามท่อนที่เขาร้องเขาต้องเก็บให้ทัน ร้องไปแล้วก็ เขา ถ้าเขาบ่หายใจเลย มันจะทำให้เราเสียงลา
ค่ะ
ลาเสียงจาง เสียงไหลนะครับ ซึ่ง ตัวอ้ายเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ คือเป็นคนที่เสียงไม่ดี เป็นคนที่เสียงบ่ดี เป็นคนที่เสียงจาง เสียงลาคือกัน แต่ว่าพยายามนะครับ มีโอกาสได้ไปเรียนรู้นะครับ จนทำให้ตัวเองแบบพัฒนามาได้ อันนี้ในส่วนของอ้ายนะครับ ในส่วนของน้องสิบอกว่าอีหลาต้องออกกำลังกายหลายๆ เพื่อให้ปอดของเรามันแข็งแรง ให้ปอดเขาขยายนะครับ มันจะทำให้เราเก็บลมหายใจได้เยอะมาก แล้วก็การปล่อยเสียงจังหวะตั้งๆจะดีขึ้นนะครับ พี่เชื่อว่าวันนี้จะผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับ หนูจะต่อยอดมันได้ ด้วยการฝึกฝน
ค่ะ
อย่าท้อ กลับบ้านไปนี่ ไปฝึกเจ้าของถ้าเจ้าของมักลองมักล่ำเลยคือฝึกให้มันแบบ ลองขึ้นมาให้คนอ่อนซ้อนเลยไหม ไม่ต้องให้คนมานั่งติเราว่า คือเสียงจางแท้ คือเสียงลาแท้คือเสียงไหลแท้มิฉะนั้นนะครับอีหลาดออกกำลังกาย ว่ายน้ำวิ่งอะไรก็แล้วแต่ มันจะช่วย support ปอดของเราในการร้องได้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียงบ่แข็งแรง
ค่ะ
เสียงยังลานะครับ ถือว่าเขายังหน่อยประสบการณ์ แต่เอาคำที่ พี่นก สอนวันนี้ไปฝึกฝนตัวเอง แล้วกลับมาใหม่ อลังการรออยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณบอสนกนะครับ
เอา
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
อันหนู อีหลา
ยามิน
ทามาสมัครเป็นแดนเซอร์ไอตีสอนลองให้ไปน้ำเลย
ป้
เอ
สิทธิพิเศษเลย
ใช่
นี่ไงสิ่งที่จะถามคือถ้าหนูไม่ได้ร้องอ่ะหนูเป็นแดนเซอร์ได้ไหม
ได้
น้องบอกมาเลยว่าหนูจะมาสมัครเป็นแดนเซอร์
เดี๋ยวไอเสียให้ปอบเอกนี่สอน <laughs> ลองสอนล่ำซอย เพราะว่าชอบ
ชอบลีลากัน
แค่น้องยังแบบยังไม่แข็งแรงเฉยๆ
ใช่
สอนได้
อีหลาต้องเสื่อมันในฝีมือนี่คือหมอลำถอดสั้นหนึ่งของประเทศไทย
บอสโนครับขอบอกหน่อยนึง นะครับอาจจะยกตัวอย่างน้องเจนนี่เนาะแต่ก่อนนะครับมาปุ๊บ ร้องเพลงกับว่าเป็น แมนครับหัวหน้ากับว่าให้ร้องพร้อม เต้นเป็นอย่างเดียว นะครับพี่สอน พี่ขั้นเอาจนว่าแล้ว อันนี้ถือว่าเก่งนะนี่ร้องเพลงเก่งกว่าเจนนี่อีก แต่ว่าตอนนี้พี่เจนนี่ได้ผัวฝรั่งแล้ว
ตอนนี้มันไปอยู่อะไรอินเดียอะไรก็ไม่ใช่ไม่รู้
อินเดียแล้วตอนนี้ <laughs> เอาว่ายกตัวอย่างสู้ฟังครับพี่น้องว่าได้เปรียบเทียบเนาะนะครับถ้าอีหลามั่นใจแล้วก็ เชื่อฝีมือของบอสนกพงศกร มาเลยลูกเดี๋ยวพ่อสอนเอง
จ้านี่